พี่วิระสุพี่เนี่ยคนเข้ามาในฐานพวกมึงอยู่ได้ยังไงมึงไม่เห็นหรือยังไงก็เลยบอกว่าไงตะโกนแบบลั่นลั่นเลยนะเถอะเสร็จแล้วมันไม่มีใครได้ยินเสียงเรา
เฮ้ย
ไม่ได้ยินจริงๆไม่คว้าไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงเรา
ปืนก็คว้าไม่ได้ โอ้โห
แล้วมันก็เดินมาเดินมาเดินมาเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกเฮ้ยนี่มันเปกูมึงจะขึ้นมาทำไมเราก็บอกว่าอย่างเงี้ย
ครับ
เสร็จเรียบร้อยมันไม่ฟัง มันก็แค่มองเราแล้วตาของมันเนี่ย แดงก่ำเลยตัวดำตัวโย่งตัวสูง
อืม
เสร็จเรียบร้อยมันก็ขึ้นมาเลยมันมานอนทับเลย
โอ้โห
นอนทับเราก็ แบบ
อืม
ร้องเรียกทุกคนจะคว้าปืนจะโอ้โหทำไม่ได้
ไม่มีใครได้ยิน
ไม่มีใครได้ยิน
ครับระหว่างที่ใช้ชีวิตอยู่ในป่าในการไปออกรบเนี่ยเคยเจออะไรลี้ลับเกี่ยวกับในป่าที่เราพิสูจน์ไม่ได้บ้างไหมครับ
เจอหลายครั้ง
ที่แบบว่าจากคนไม่เคยเชื่อเรื่องนี้พอเจอกับตัวแล้วพิสูจน์ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
เจอหลายครั้งครั้งแรก ผีบุกฐานทหารพราน
ผีบุกฐานทหารพราน
ผีบุกฐานทหารพรานเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
บุกยังไงครับ
จะเล่าให้ฟัง ในช่วงปีพ.ศ. 2526 ต้นปี
ครับ
ตอนนั้นฝึกจบใหม่ๆถูกส่งเข้าไปประจำการที่กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่958นามเรียกขานว่าอินซีเหิน
ครับ
อยู่ๆหน่วยเหนือบอกว่า ให้เดินทางไปปราบผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับ
ช่วงแรก ไปอยู่ที่ด่านสิงขอน ต่อมาไปอยู่ที่บ้านสองแกลลอน ครั้งที่สาม ไปอยู่ที่บ้านหนองยะป้อง ตำบล ห้วยยาง
ครับ
อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้รับคำสั่งจาก บ้านสองแกลลอนประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามบอกให้เตรียมพร้อม เคลื่อนกำลังพลไปตั้งฐานปฏิบัติการ ที่บ้านหนองยะป้องแล้วเราจะขึ้นต่อไปที่ช่องชีบอกว่าอย่างนั้น
ครับ
เราก็ขึ้นรถโตโยต้าไดอาน่าของ ส่วนแยกที่16ตอนนั้นมีท่านพันเอกสมชัยวิษณุวงศ์
ครับ
เป็นหัวหน้า S16 นะครับ พอเดินทางไปถึงนะครับเราพบว่าไอ้หมู่บ้านเนี้ยมันอยู่ติดถนนในเพชรเกษมนะ
ครับ
มันไม่ได้ไปไกลแต่ถนนเพชรเกษมสมัยก่อนมันเป็นทางสองเลนวิ่งสวนกันไปสวนกันมา
ครับ
ช่วงนั้นยังมีผู้ก่อการร้ายยังมีคอมมิวนิสต์อยู่ นะครับก็ไปลงรถจากนั้นก็เดินเข้าไปกะว่าจะไปตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บริเวณสนามหญ้าของโรงเรียนวัดหนองยะป้อง นะครับแต่ทีนี้ ภูมิประเทศสถานที่มันไม่เหมาะหนึ่งมันเป็นโรงเรียนสองมันอยู่ใกล้ถนนหากเขายิงปืนจากถนนเข้าไปเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงมันอันตราย ผู้บังคับกองร้อยชื่อจ่าสิบเอกชาญณรงค์สิงหกุลพวกเราฐานพรานเรียกแกว่าผู้กองสิงห์เขาบอกว่าไม่ได้พื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ ถ้าไม่ได้จะไปตรงไหนนะครับก็พี่น้องหลายคนก็ถามถ้างั้นไปอยู่หลังวัดก็แล้วกัน พอเคลื่อนกำลังจากด้านหน้าไปหลังวัดเนี่ยมันก็มืด
ครับ
มืดประมาณสักน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะ มันก็มืดแล้วนะเพราะมันสมัยก่อนมันไม่มีไฟฟ้ามันไม่มีอะไรทั้งสิ้นยังใช้ตะเกียงอยู่
ครับ
พอเข้าไปถึงปุ๊บ ข้าวเนี่ยไม่ได้กินเลยวันนั้นทุกคนก็จับมือกัน ล้อมเป็นวงกลมฐานทหารเนี่ยต้องตั้งฐานเป็นรูปวงกลมนะ
ครับ
ชุด1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5อย่างเงี้ยเสร็จร้อย พี่ก็ผูกเปกับต้นมะพร้าว เพื่อนก็ผูกกับต้นมะพร้าวต้นมันมะพร้าวมันเยอะพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ผูก
ครับ
เสร็จเรียบร้อยทุกคนเนี่ยเขาก็มารวมตัวกันอยู่ที่ไอ้เปของพี่ เขาก็คุยกันแล้วก็คุยที่แรกพี่ก็นอนในเปก็คุยไอ้สัพเพเหระถามถึงชีวิตครอบครัวว่ามึงอยู่นานไหมมีครอบครัวมีลูกเมียหรือยังก็คุยกันไป ในระหว่างนั้น ไม่รู้ยังไงผมมองเห็น คนรูปร่างตัวดำสูงใหญ่
ครับ
มันเดินมาจากทางด้านทิศเหนือ มันเดินเข้ามาเดินเข้ามาผมว่าเฮ้ยเฮ้ยนี่ฐานทหารนี่ฐานทหารมึงเข้ามาทำไมเนี่ยกูยิงนะกูยิงนะ
ครับ
เสร็จแล้วพี่ก็พยายามจะคว้าปืนเพื่อจะยิง มันก็ไม่ฟังมันก็ไม่กลัวแต่ปืนที่จะคว้าเนี่ยคว้าไม่ได้ คว้าไม่ได้ไอ้พวกเพื่อนๆที่มันคุยอยู่มันก็หัวเราะเหมือนมันแบบมันขำเราอะ
มันไม่เห็นเหมือนที่เราเห็นใช่ไหม
มันไม่เห็นเหมือนที่เห็น
อืม
เราก็บอกเฮ้ยไอ้มันชื่อไอ้เดี๋ยวนะ พี่วิระสุพีเนี่ยคนเข้ามาในฐานพวกมึงอยู่ได้ยังไงมึงไม่เห็นหรือยังไงก็เลยบอกว่าไงตะโกนแบบลั่นลั่นเลยมันเถอะ
ครับ
เสร็จแล้วมันไม่มีใครได้ยินเสียงเรา
เฮ้ย
ไม่ได้ยินจริงๆไม่คว้าไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงเรา
ปืนก็คว้าไม่ได้ โอ้โห
แล้วมันก็เดินมาเดินมาเดินมาเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกเฮ้ยนี่มันเปกูมึงจะขึ้นมาทำไมเราก็บอกว่าอย่างเงี้ย
ครับ
เสร็จเรียบร้อยมันไม่ฟัง มันก็แค่มองเราแล้วตาของมันเนี่ย แดงก่ำเลยตัวดำตัวโย่งตัวสูง
อืม
เสร็จเรียบร้อยมันก็ขึ้นมาเลยมันมานอนทับเลย
โอ้โห
นอนทับเราก็อุ้ยแบบ
อืม
ร้องเรียกทุกคนจะคว้าปืนจะโอ้โหทำไม่ได้
ไม่มีใครได้ยิน
ไม่มีใครได้ยิน แต่เราเห็นชัดเจนว่ามันเดินมาจากทางด้านทิศเหนือแล้วมันเดินเข้ามาเราเห็นชัดเลยรูปร่างหน้าตาของมันเห็นหมด
ครับ
มันเป็นความมืดนะแต่ว่าเราเห็นหมดเลย
ครับ เออ
ไม่ได้ฝันเพราะมันหัวค่ำอยู่
ครับ
พวกเพื่อนๆก็นั่งหัวเราะแบบคุยเรื่องสาวเรื่องแท้หัวเราะ เสร็จเรียบร้อย มันเข้ามานอนทับพี่เสร็จเรียบร้อยเราก็อึกอักอึกอักสุดท้ายสู้มันไม่ได้
ครับ
มันก็ทับ ปรากฏว่าเพื่อนคนหนึ่งมันมือตบเลย แล้วมันก็หัวเราะบอกมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
อืม
มึงเพิ่งขึ้นเปเมื่อกี้มึงหลับแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตื่นขึ้นมาสะดุ้งขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นคนเดินเข้ามาข้างในไหมบอกคนบ้าอะไรมืดขนาดนี้จะไปมองเห็นมันว่าอย่างงี้กูมองเห็นคนมาเดินเข้ามาแล้วมันนอนในเปกูเนี่ยมึงเห็นไหมมันบอกไม่เห็นมันว่าอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็อึ้งแต่ใจเนี่ย เหนื่อย
ครับสู้กับมันอยู่
สู้กับมันอยู่เหนื่อย เสร็จเรียบร้อยคืนนั้นก็นอนไม่หลับทั้งคืนก็พยายามจะบอกเพื่อนว่าเฮ้ยกูเจออย่างนี้อย่างนี้ไม่มีใครเชื่อ
ไม่มีใครเชื่ออยู่แล้วเพราะอยู่กันเยอะ
มัน ทีนี้พอตื่นเช้ามา เพื่อนที่ตื่นก่อนน่ะมันตะโกนไอ้นนท์ไอ้นนท์ตื่นหรือยัง หรือบอกมีอะไรเลยบอกว่าอย่างงี้มันบอกมึงมาดูนี่มึงมาดูนี่ว่างั้น เราก็ลุกขึ้นเดินไปปรากฏว่าไอ้ศีรษะของผมน่ะหันไปทางมันมีเมนเผาศพ ตรงนั้นน่ะมันมีโลงศพวางอยู่หนึ่งโลง เสร็จเรียบร้อยเฮ้ยใครตายวะทำไมเอาโลงมาไว้ตรงนี้เขาก็ไปเปิดดูปรากฏว่าเป็นไอ้คนที่มันเดินมาหาพี่เมื่อคืนนั่นเอง
โอ้โห หน้าอย่างนั้นเลย
ทั้งหน้าทั้ง
โอ้
รูปร่างทั้งหน้าตา
โห
พี่ก็เลยมันเป็นไปได้เหรอวะ
โอ้โหก็โดนแล้วอ่ะ
เสร็จ เรียบร้อยก็ไปตามหลวงพ่อมาหลวงพ่อบอกไอ้คนนี้คือใครบอกว่าก่อนที่พวกโยมจะมาไม่รู้มันตายที่ไหนเขาก็เอาใส่โลงแล้วมาวางไว้อาตมาก็ไม่ได้บอกโยม
<laughs> ศพไม่มีญาติ
ศพไม่มีญาติ
โอ้โห
โอ้โห
เขา ถ้าในทางความเชื่อคือเขาอาจจะมาขอส่วนบุญ
แต่มันน่ากลัวนะ
ครับ
โอ้น่ากลัวมาก นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบริเวณวัดบ้านหนองยะป้องนะ
ครับ
เคยเล่า กี่ครั้งก็เล่าเหมือนเดิม เพราะว่า ผีนั้นมันบุกฐานทหารพราน มันไม่กลัวเราเลย
<laughs> ไม่กลัวปืนเลยโอ้แล้วเราอยู่กันเป็นกลุ่มเลย
อยู่กันเป็นกลุ่มอยู่เป็น10 คนเลย
ผมว่า เขาน่าจะมาขอบุญนะเพราะเป็นไร้ญาติไง
มันสมัยนั้นอายุแค่17ย่าง 18เราไม่ได้คิดเยอะไง
อันนั้น ไม่นอกจากไม่ให้บุญแล้วด่าด้วย
ด่าด้วย โอ้ด่าแบบด่าเสียเทเสีย
<laughs> ด่าด้วยไม่ได้ให้บุญด้วย
นั่นแหละไปเจอครั้งแรกเจอที่นั่น
แล้วเรื่องสอง
หลายวันต่อมา พี่ได้รับคำสั่ง ให้เคลื่อนย้ายจากฐานปฏิบัติการบ้านหนองยาป้องขึ้นไปประจำการอยู่ที่เทือกเขาตะนาวศรีเขาเรียกว่าช่องชี
ครับ
ในช่วงนั้นผู้ก่อการร้ายก็เยอะพวกยาเสพติดก็เยอะผู้มีอิทธิพลก็เยอะ มีอยู่วันหนึ่งทางหน่วยเหนือก็บอกว่าให้เคลื่อนกำลังเข้าไปในผืนป่าเพราะมีข้อมูลข่าวสารว่าทหารพม่าเนี่ย มันจะเคลื่อนกำลังเข้าโจมตีทหารกะเหรี่ยงบอกว่าอย่างนั้น เมื่อรับทราบคำสั่งเป็นที่เรียบร้อย ทางรองผู้บังคับกองร้อยแกชื่อจ่าสิบเอกเสนอนะครับก็ต้องขออภัยพี่น้องที่ จำนามสกุลของท่านไม่ได้ ส่วนผู้บังคับกองร้อยก็คือจ่าสิบเอกชาญณรงค์สิงหกุลผู้กองสิงห์ นะครับท่านก็บอกว่าให้เคลื่อนที่เดินทางเข้าไปในผืนป่า ย่ำเท้าเข้าผืนป่าวันแรกเนี่ย ไม่ได้พบอะไรเลย เดินอย่างสบายเลยกับระเบิดก็ไม่กลัว พอวันที่สองลึกเข้าไปลึกเข้าไป เสียงชะนีเสียงข้างเสียงนกเงือกร้องอากอากอากเต็มผืนป่าเลย วันที่สาม เริ่มล้าเริ่มเหนื่อย
ครับ
นะครับแต่ก็ยังคงย่ำเท้าเดินเข้าไปในผืนป่าเทือกเขาตะนาวศรี พอสักวันที่5นะครับก็เจอเหตุการณ์ มีอยู่คืนหนึ่งนะครับทางรองผู้บังคับกองร้อยหัวหน้าชุดเนี่ยท่านก็บอกว่าพวกเราจะพักที่นี่มันเป็นเนินเขาข้างล่างมันมีลำห้วย
ครับ
นะครับ จากพื้นที่ที่ดูตอนนั้นนะครับมันเป็นพื้นที่ป่าดงดิบ น่ากลัวมาก ตกกลางคืนมามองมือตัวเองไม่เห็น รู้แต่ว่าตาเนี่ยมันกิ้งไปกิ้งมารู้เพียงเท่านี้ ไอ้พวกดาวพวกเดือนอะไรต่างๆมองไม่เห็นเพราะมันเป็นต้นไม้ใหญ่
อืม
นะครับมองไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นแม้กระทั่งดาวด้วย
มันมืดมาก
ครับ
นะครับ ในช่วงแรกๆนะครับเราก็ นอนพอนอนประมาณสัก ตี 2ก็ถูกปลุกขึ้นมา เขาก็บอกว่าเฮ้ยนนท์เขาเว้นหน่อยอย่างนั้นเราก็ลุกขึ้นมา พอลุกขึ้นมามันได้พักหนึ่ง เราได้ยินเสียง เหมือนคนมันย่ำเท้าอยู่ในลำห้วยจำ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  อันนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่ สิ่งที่เราได้ยินในค่ำคืนนั้น เสียงแบบมันเหมือนคนร้องไห้เสียง เหมือนผู้หญิง
โอ้โห
ที่ร้องแบบโหยหวนมาก
โอ้โห
มันดังมาไกลมาก
อืม
บางครั้งก็โอ้ บางครั้งก็โอ้ มันไม่ใช่เสียงสัตว์
ครับ
เราก็คิดว่ามันเสียงอะไรกันแน่ทำไมเราไม่เคยได้ยินมาก่อน
ถ้า เป็นมันออกเป็นผู้หญิงหรือเสียงเปรตนะ
เสียงผู้หญิง
ไม่ใช่แนวเปรตนะเป็นแนวผู้หญิงเลยนะเป็นแนวโหยหวนเลยนะ
กับเป็นเสียงผู้หญิงเสียงเหมือนคร่ำครวญร้องไห้มันดังมาแบบเหมือนอย่างที่ไกลแสนไกลมาก
ครับครับ
แต่เราได้ยินชัดเจน กลัว เสร็จเรียบร้อยจับพระ ไปปลุก หัวหน้าชุดแกชื่อพี่อส อาสาสมัครสำลิดแดงเจริญปัจจุบันนี้ท่านเสียชีวิตนะครับบอกพี่แดงพี่แดง บอกผมได้ยินเสียงอะไร แกก็ฟังคือพี่ได้ยินนานแล้วพี่นอนฟังอยู่ มันเสียงเหมือนคนล่ำร้องเหมือนเสียงอะไรสักอย่างมันน่ากลัวมากกว่าอย่างนั้นแกก็ลุกออกมา แป๊บหนึ่ง พวกเราชุดลาดตระเวนทั้งหมดออกมารวมตัวกันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ไอ้เสียงเนี่ยมันดังโหยหวน แล้วก็เสียงร้องห่มร้องไห้เสียงแบบจริงจังเลยนะ
คราวเนี้ยได้ยินทุกคนเลยนะ
ได้ยินทุกคน
โอ้โห
ได้ยินทุกคนเสร็จแล้ว
ยิ่งดังขึ้นเลยจากตอนแรกเลย
ดังดังขึ้นเสร็จเรียบร้อย ทางหัวหน้าชุดก็ไปบนบานเจ้าป่าเจ้าเขาสาธุเจ้าป่าเจ้าเขา ลูกมาทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินไทยมาปกป้องประเทศชาติ ลูกไม่ได้มาลบหลู่ดูหมิ่นเจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้ไปผุดไปเกิดเถอะอะไรเงี้ย เขาก็บนบานเขาเรียกว่า บอกเล่าเจ้าป่าเจ้าเขาแต่เสียงนั้นยังร้องดังอยู่ตลอดเวลา
ครับ บอกก็ไม่หาย
ไม่หายไม่หายร้องแล้วฮู้ดังก้องโหยหวน
โอ้โห
พอเสียงทางนั้น เงียบลงนิดหนึ่งไอเสียงในน้ำเนี่ยจอมจำจอมจำจอมจำ
โอ้โห ใจคอจะไม่ให้กูพักเลย
เสร็จเรียบร้อยมันดังแบบคือประมาณสัก20 เมตรประมาณนี้ที่เราอยู่ห่างจากไอ้ลำธาร
ครับ
ห่างจากลำห้วย ทีนี้อยู่บนเนินเขาถ้าเราเดินลงไปเนี่ยมันต้องไปเจอลำห้วย ทีนี้เรากลัวสั่นสั่นมากครับผมคือถึงจะเป็นทหารพรานผมเนี่ยมันเหมือนสัมผัสได้บางอย่างนะครับเราก็กลัวเราก็บอกว่าเจ้าป่าเจ้าเขา อย่ามา ทักมาทายลูกเลยลูกกลัวแล้วก็บอกเขาเสร็จร้อยเสียงนี้มันไอเสียงนี้เงียบเสียงนู้นดังอีกแล้ว อู้ยแล้วก็เสียงหัวเราะด้วย <laughs> อู้ยว่าไงเรื่องจริง
โอ้เฮ้ย โอ้โห ทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้
เนี่ ยต่อหน้าไฟเลย
ทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้เลยครับนี้
ทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้แต่น้ำเสียงที่มันหลุดออกจากปากเนี่ยมัน คร่ำครวญแบบเหมือนบางสิ่งบางอย่างถูกพรากออกจากชีวิต
มัน เหมือนเขาเจ็บปวดทรมาน
มันเหมือน
พลังเสียงมันบอกอย่างนั้น
มันบอกอย่างนั้นเหมือนเรียกหาเรียกลูกเรียกสามีประมาณนั้น
ครับ
พอพูดแล้ว มันก็ร้องโหยหวนจนอยู่ประมาณสักตีสี่
ครับ
นอนไม่หลับ นอนไม่หลับทีนี้ไอ้ข้างล่างก็ยังเดินจ้ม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 จนรองผู้ครับกองร้อยเฮ้ยสงสัยพวกผกค สงสัยมันจะเคลื่อนกำลังเข้าโจมตีเราแน่นอน แล้วก็เตรียมพร้อมอยู่ทั้งคืน
ครับ
จน7 โมงเช้า มันเกิดความสงสัย ทางรองเสนอท่านบอกให้ลงไปดูซิพวกเราเสียงอะไรมันเสียงอะไรกันแน่ว่ามันอยู่ที่ลำธารไปดูให้มันรู้แจ้งสิ
ไปดูรอยเท้าหน่อยสิ
ไปดูรอยเท้า เสร็จเรียบร้อย หลังจากที่กินข้าวปลาอาหารเสร็จเรียบร้อยก็ย่ำเท้าลงไปในลำธารก็ไปดู ปรากฏว่าไม่มีร่องรอยของผู้คนที่มันเหยียบย่ำบนยอดไม้บนโคนตมอะไรต่างไม่มี
เออ ไม่มีคนแล้วรอยเท้าสัตว์ก็ไม่มี
ไม่มีน้ำยังใส
โอ้
แนวอยู่เลย
เมื่อคืนนี้แม่งทั้งคืน
ก็นั่นแหละ
จ้อมจำจ้อมจำอยู่นั่นแหละ
ทุกคนก็สงสัยว่ามันเสียงอะไร
เพราะอย่างน้อยมันเหยียบน้ำขี้โคลนก็ต้องมาติดฝั่งเป็นรอยเท้าขี้โคลนถูกไหมไม่มีเลย
ถูก ครับไม่มี
โอ้โห
ก็เลยพากันสงสัยว่าสรุปแล้วมันเสียงอะไรกันแน่มันเกิดจากภูตผีปีศาจเจ้าป่าเจ้าเขา
ครับ
หรือว่าเกิดจากน้ำมือของมนุษย์หากเป็นมนุษย์ มันน่าจะมีรอยเท้าเหยียบ
ครับ
ไปที่ขอบของลำห้วยในโคนตมมีร่องรอยให้เห็นบนต้นไม้ยอดหญ้าในเวิ้งนั้นไม่มี
โอ้ คงไม่มีผู้หญิงคนไหนเขาเดินเข้าไปในป่าในเวลาอย่างนั้นหรอกครับไฟก็ไม่มีมืดจนไม่เห็นดาว
ใช่ เรื่องนี้ผมก็เลยว่าโอ้โหมันเราเจอแล้ว
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยังคาใจอยู่ทุกวัน พี่น้องบางคนบอกว่าเสียงบาง บางคนบอกว่าเสียงกระทิงร้องหาคู่
ต้องมาเจอกับตัวต้องมาฟังกับตัว
แต่ ในมโนสำนึกในความรู้สึกผม
ครับ
ตอนนี้และตอนนั้นมันคล้ายกัน
ครับ
มันเสียงล่ำร้องมันน่าจะเป็นผีเจ้าป่า
ครับ
ที่เขามาร้องเหมือนอาจจะมีใครไปทำอะไรของเขา
ครับ
อาจจะไปสะกดวิญญาณหรือไปพรากอะไรออกจากอ้อมอกของเขา
คือมันเสียงความร้องด้วยความทรมานในคนมีทุกข์นะครับ
ทรมาน ทรมานเหมือนห่วงหาอะไรอาวรณ์เหมือนร้องเรียกกูให้กลับมาหาตัวเอง
ครับ
แบบนี้ร้องเป็นระยะระยะให้นึกถึงว่า ค่ำคืนที่มืดมิด เสียงเนี้ยมันดังสะท้อนก้องจากภูเขาแบบล่องลอยมาตามลมมันเหมือนไกลแสนไกลแต่จริงๆมันร้องใกล้ๆเราแหละ
ครับแต่มันเป็นภวังค์อ่ะมันกังวานอ่ะนะมัน
อยู่ไม่ไกล ครับ ครับ ผมก็เลยว่าเฮ้ยสรุปแล้วพวกเราถูกผีหลอกสุดท้ายทุกคนก็ลงความเห็นว่าน่าจะ
ใช่
ผีป่าบอกว่าอย่างนั้นนะครับนี่คือเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
บริเวณเทือกเขาตะนาวศรีด้านอำเภอทับสะแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์